อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
นีซทีมรองจ่าฝูงลีกเอิงเสริมทัพผู้เล่นใหม่ด้วยการเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ด อาลีโซ แนวรุกดาวรุ่งมาจากเรอัลโซเซดัด โมฮัมเหม็ด อาลีโซลงเล่นให้กับเรอัลโซเซดัด 16 นัดในทุกรายการ แต่ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองและยังไม่สามารถทำประตูได้ แต่ทว่านีซมองว่าเจ้าตัวมีศักยภาพช่วยทีมได้และเคยเล่นในฝรั่งเศสกับอองเช่มาก่อนจึงเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทีม นี้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าได้เซ็นสัญญาแข้งวัย 19 ปีจนถึงซัมเมอร์ 2018 ก่อนที่ค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ 12 ล้านยูโร นีซรั้งรองจ่าฝูงในศึกลีกเอิงตามด้วย PSG เพียง 5 คะแนน จากการลงเล่น 17 นัดเท่ากัน ขณะที่โปรแกรมถัดไปจะไปเยือนแรนในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้ สเตฟ มองดองด้าผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ขยายสัญญากับแรนออกไปอีก 1 ปี อดีตมือกาวทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับแรนช่วงจบฤดูกาลนี้ และไม่กี่วันที่ผ่านมามีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมเจรจาเพื่อขยายออกไปอีก1ซีซั่น เลกิปรายงานว่าการหารือทั้งสองฝ่ายผ่านพ้นไปด้วยดี ในด่านวัย 38 ปีตอบรับข้อเสนอจากทางแรนไปที่เรียบร้อย ล่าสุดมองดองด้า ได้ลงนามในสัญญาอย่างเป็นทางการ ถ้ากับว่ามองดองด้าจะเป็นนักเตะของแรนในฤดูกาลถัดไปหรือจนกว่าจะถึงกลางปี 2025 มองดองด้าหมดสัญญากับมาร์เซย์ก่อนตัดสินใจโยกไปร่วมทีมแรนเมื่อกลางปี 2022 โดยผลงานในฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 22 เกมจากทุกรายการ โอลิมปิกมาร์เซย์เปิดตัวชองโอนาน่ากองกลางรายใหม่ที่ยืมมาจากเบซิกตัส มิดฟิลด์วัย 24 กลายเป็นตัวสำรองในทีมเบซิกตัสส่งผลให้มาร์เซย์เห็นช่องทางเดินหน้าเจรจาโดยสื่อยุโรปยืนยันทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี มาร์เซย์เปิดตัวโอนาน่าในฐานะนักเตะใหม่ซึ่งแถลงการของสโมสรดังจากทางตอนใต้ฝรั่งเศสระบุเป็นสัญญาแบบยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาด โอนาน่าจะสวมเสื้อหมายเลข 17 และถือเป็นการกลับไปยังลีกเอิงหลังจากการทำผลงานที่ดีตอนลงสนามให้กับลอง ด้านมาร์เซย์ต้องการหามิดฟิลด์ตัวใหม่เพราะตอนนี้มีผู้เล่นที่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานรวมถึงเดินทางไปเตะแอฟริกันคัพออฟเนชั่นหลายคน <coughs> แป๊ะแชร์สบโอกาสสอบถามบาเยิร์นมิวนิกเรื่องโจชัวคิมมิก วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีรายงานว่าบาเยิร์นติดต่อไปหาแป๊ะแชร์เพื่อสอบถามการคว้าตัวนอร์ดีมูกิเล่มาร่วมทีมในเดือนนี้หลังโทมัส ทูเคิลอยากได้แนวรับรายใหม่ แม้การเจรจาจะเป็นไปในทิศทางบวกแต่เลกิปก็รายงานว่าแป๊ะแชร์ไม่พลาดโอกาสสอบถามบาเยิร์นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงคิมมิกมาร่วมทีม อนาคตของกองกลางวัย 28 อยู่บนความไม่แน่นอน แม้นักเตะจะเป็นกำลังสำคัญของสโมสร แต่ที่ผ่านมาทั้งสื่อในและสื่อนอกเยอรมันเปิดเผยว่าคิมมิกไม่ปิดโอกาสย้ายไปเล่นต่างแดน กรณีดังกล่าวส่งผลให้ PSG มองเห็นช่องทางและได้สอบถามไปยังบาเยิร์นในเรื่องนี้ แต่สื่อแดนน้ำหอมประเมินว่าโอกาสของทีมดังลีกเอิงมีไม่มาก นอกจากนั้นยังดูเหมือนว่าฝั่งเสือใต้ยังไม่ต้องการจะเสียกองกลางตัวเก่งออกจากสโมสร แม้นักเตะจะเหลือสัญญาถึงปี 2025 เท่านั้นก็ตาม ทางนี้เรอัลมาดริดเป็นอีกทีมที่ถูกโยงว่าสนใจมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันรายนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยความคืบหน้ายูเวนตุสใกล้ประสบความสำเร็จคว้าตัวเตียกูจาโร่มาร่วมทีมเร็วๆนี้ ไอมาหลายเร่งดำเนินการเจรจาทั้งกับริวและตัวแทนกองหลังวัย 23 เพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมในเดือนนี้ทันที ล่าสุดโรมาโน่ระบุว่าริวตอบรับข้อเสนอ 3.5 ล้านยูโรจากทางยูเว่เป็นที่เรียบร้อย แต่ยังต้องรอข้อตกลงในฝั่งนักเตะให้ลุล่วงเสียก่อน คาดว่าการเจรจาระหว่างยูเว่และกองหลังโปรตุเกสจะรุดหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะริวเปิดไฟเขียวเต็มที่ในการปล่อยจาโร่ออกจากทีมในเดือนนี้ ยูเว่เสนอสัญญา 4 ปีครึ่งให้นักเตะ โดยตัวแทนเร่งตกลงรายละเอียดปลีกย่อย หากไม่มีปัญหา น่าจะลุล่วงแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ แม้จาโร่จะสามารถย้ายทีมได้อิสระหลังจบฤดูกาล แต่ยูเว่ก็พร้อมจ่ายค่าตัวหนึ่งมาร่วมงานในทันที เพราะไม่อยากเจอการแข่งขันอันสาหัสจากอินเตอร์มิลาน